คุณผู้ชมค่ะยังมีข่าวสารที่น่าสนใจคุณผู้ชมได้ติดตามกันต่อนะคะท่านนายกรัฐมนตรีค่ะก็ได้ออกมาย้ำนะคะโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจโปร่งใสคุ้มค่าผลสำเร็จประโยชน์สูงสุดเพื่อประชาชนและประเทศชาติ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเน้นย้ำเพื่อให้เศรษฐกิจไทยเติบโตอย่างแข็งแกร่งได้อีกครั้งโดยใช้งบประมาณกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งทางด้านของกระทรวงการคลังได้เสนอแผนขับเคลื่อนโดยให้หน่วยงานต่างๆเสนอแผนงานเข้ามาเพื่อขอรับงบประมาณซึ่งคณะอนุกรรมการกลั่นกรองได้พิจารณาคัดกรองโครงการต่างๆแล้วเสร็จแล้วใช้งบประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาทที่ประชุมเห็นชอบและให้นำเสนอในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีสัปดาห์หน้าอนุมัติต่อไป
ทั้งนี้ค่ะ โครงการที่ได้รับการพิจารณาส่วนใหญ่ได้แก่โครงการน้ำ โครงการคมนาคม และโครงการการท่องเที่ยว ซึ่งจะต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์การใช้งบกลางผูกพันภายใน สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คาดว่าภายใต้โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจจะช่วยผลักดัน จี ดี พี เติบโตเพิ่มขึ้นอีกร้อยละ ศูนย์จุดสี่ ถึง ศูนย์จุดหก พร้อมย้ำให้ดำเนินการอย่างรอบคอบ และปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด ตรวจสอบ ตรวจสอบได้ไม่เกิดการทุจริตค่ะ